ซ่อมบ้านอีกแล้ว เปลี่ยนประตูบ้านเป็นแสนเพราะน้องหมาขาสั้นนะจ๊ะ เรียกฉันว่าคนรวย ชีวิตเนี้ยเราจะต้องการอะไรอีกอะทุกคน ชีวิตมันจะมีความหมายตรงไหน ถ้าเราอยากได้สิ่งที่เราอยากได้แล้วมันไม่ได้อะอันนี้จะโดนอีกแล้ว บอกเจี๊ยบให้หยุดหน่อยทุกคน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอ
ที่นัดไว้อะค่ะ
ได้ครับ เกี่ยวกับประตูนะครับผมได้เดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ด้าน สวัสดีค่ะ แฟนๆ มาเจอกันยาวๆแบบนี้แสดงว่าบ้านเจี๊ยบต้องมีปัญหา ประตูบ้านเจี๊ยบจ้าปิดไม่ได้ ก็เลยแบบเฮ้ยเรา search ดูว่าจะหาประตูอลูมิเนียมสุดท้ายแล้วก็เลยมาเจอที่นี่ค่ะ Alufence นะได้เลย
ผลิตภัณฑ์ Alufence ของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือสินค้า product เป็นประตูอลูมิเนียมโดยเฉพาะที่ผลิตจากอลูมิเนียมมาตรฐาน รวมถึงเราของเราเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งระบบนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งระบบหมายความว่าเราไม่มีเหล็ก ไม่มีสแตนเลส
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยทั้งบานนี่ไม่มีเหล็กเลย
ตัวประตูเรามันเป็นอลูมิเนียมมันก็จะมีความเบา เข็นง่ายใช้แค่ปลายนิ้วแตะ
มีความเบา ครับ ได้เลยครับผมเดี๋ยวไปลอง
ได้เลยจริงเหรอ ของเจี๊ยบอะมันหนักมาก เข็นกันหน้าสั่นอะยังไม่ข่ยับอะอลูมิเนียมหนักเท่าไหร่คะ
ใช เฉลี่ยแล้วปกติบานโป่งถึงบานทึบเนี่ยจะเฉลี่ยแล้วหนักตารางเมตรละประมาณ 10ถึง30 กิโลกรัมต่อตารางเมตร สมมุติ 10 ตารางเมตร ไม่เกิน 300-400 โล ของเราจะเบากว่าเหล็กประมาณ 3 เท่า
โอ้โห
คือแปลว่าถ้าเกิดสมมติของเรา300 โลของเหล็กก็ประมาณตัน ครับผมถ้าสแตนเลสก็จะ 4 เท่าสแตนเลสจะหนัก
สแตนเลสหนักกว่าเหล็กอีกกว่า
กว่าเหล็กพอสมควรครับ
แล้วอลลอยก็คือหนักสุดๆแต่ตอน
อลลอยก็ค่อนข้างหนักครับผมแล้วแต่ความหนาแน่น
อันนี้ก็คือพอไปเปลี่ยนปุ๊บก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับก็คือเบาลงเยอะครับผมระบบล้อของเราเป็นระบบ Super Lean ก็คือตัวล้อเนี่ยมันจะไม่ลื่นหลุดออกจากรางโดยง่าย ประตูเหล็กหรือประตูสแตนเลสถ้าขึ้นสนิมหรือว่ามีความหนักเนี่ยการเข็นก็อาจจะต้องระวัง เพราะว่าถ้าเกิดเข็นไม่ดีเกิดตกรางเนี่ยอาจจะล้มได้นะจริงก็เปลี่ยนซะก่อนดีกว่าที่มันจะเกิด
ก็ ใช่จะเป็นคนว่าถ้าเราได้เปลี่ยนทั้งทีแล้วจะก็อยากจะเอาอะไรที่มันอยู่ยาว
อลูมิเนียมเนี่ยข้อดีก็คือจะไม่มีการเกิดสนิมไม่มีการผุกร่อนแปลว่าอายุการใช้งานเนี่ยคือจริงๆมันใช้งานได้ตลอดไปหรือมันไม่มีเกิดสนิม ส่วนตัวสีของเราเนี่ยเราผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ใช้สีที่มีมาตรฐานระดับมอก.ขึ้นไป ผลิตจากมาตรฐานของ JIS Standard เหมือนสีรถยนต์นะครับผมคือเราพ่นแล้วอบเรารับประกันสีเนี่ยเป็น
อือฮึค่ะ
10 ปีไม่ลอกล่อนนะ
10 ปีทุกคนฟินเลยทีนี้คืออยู่กันยาวๆ10 ปีแต่ส่วนตัวโครงสร้างนี่อยู่ยาวกว่านั้นไปอีก
ยาวครับแล้ววัสดุก็ ใช่ครับเนื่องจากเราเป็นโรงงานผลิตเองเราสามารถทำประตูรั้วได้หลายรูปแบบอันนี้ลายไม้
อันนี้คืออลูมิเนียมเหรอคะ
ใช่ครับอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นลายไม้ด้วยเดี๋ยวไปดูของจริงประตูก็มีหลายรูปแบบแล้วสามารถทำตามที่ลูกค้าต้องการได้อย่างคุณหมอเจี๊ยบอยากต้องการให้คล้ายๆแบบเดิมหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถออกแบบให้ใกล้เคียงกับที่ลูกค้าต้องการ
เหมือนมาก เว้ยนี่ดีมากเลยเนาะเพราะว่าแบบบางทีเราไปหาเขาจะมีแบบว่าโอเคฉันมีขายแบบแค่นี้
ใช่
fix แบบแค่นี้เองคุณเลือกไป4-5อันเนี้ยแต่ว่าบางทีบ้านเราเนาะมันก็มีหลากหลายดีไซน์ใช่ไหมคะอยากได้แบบนี้อ่ะแม่อยากได้แบบนี้ลูกอยากได้แบบนี้สุดท้ายเราก็มาคุยกันได้แล้วก็ให้ช่วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทาง Alufence สามารถช่วยออกแบบได้
แล้วเราก็ช่วย ออกแบบให้เป็นกลางได้
เฮ้ยมันสุดยอดอะเพราะจริงๆอะมันจะมีหลายเจ้าที่มี
ครับผม
อลูมิเนียมแต่ว่าบางทีเขา fix แบบ แต่แบบของเราหลากหลายมาก
ใช่ครับผมแบบของเราหลากหลายรวมถึงสีด้วยนะครับ
ว้าว
นอกจากสีที่เห็นเนี่ยเราก็จะมีสีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตัวอย่างสีดำเนี่ยเราก็จะเป็นโทนซาฮารานะครับเป็นมี texture
เฮ้ยมันแบบนี่มันไม่ก๊อตอย่างนี้เนาะมันแบบอุ้ยจะชอบแบบนี้ชอบแบบนี้อันนี้เข้ากับบ้านจะมากเนี่ยมันมี
รวมถึงสีลายไม้ด้วย ใช่ครับผมเติมนะครับผม ใช่
texture นิดนึงเหมือนแบบเหมือนพ่นทรายอะอารมณ์แบบเหมือนเราพ่นทรายเนาะ
ครับ ใช่ครับ ประมาณนั้น ลายไม้เนี่ยเราก็ใช้ฟิล์มจากอิตาลีนะครับคือเราใช้กระบวนการพ่นสีเป็น powder coat เหมือนกันแต่ว่าเราจะพ่นและอบ2รอบคือไม่เหมือนกับสีพวกนี้คือเราพ่นและอบรอบเดียวได้แต่ถ้าลายไม้เนี่ยเราจะต้องพ่นสีรองพื้นก่อนรอบหนึ่งแล้วก็
อืม อือฮึ
wrap ฟิล์มที่ทำให้เป็นเหมือนพ่นสีลายไม้อีกทีหนึ่งเพื่ออบอีกหนึ่งรอบและใช้ฟิล์มจากอิตาลีเลยนะครับ
อื ม เห็นป้ายยี่ห้อเนี่ย Alufence เนี่ยมันมีจิงโจ้เกาะอยู่มันคือยังไงคะ
ครับ เราได้นวัตกรรมมาจากที่ออสเตรเลียครับ เนื่องจากออสเตรเลียเนี่ยจ้างเรา OEM เรา OEM ออกส่งออกไปที่ออสเตรเลียด้วย
ส่งออก go inter จ้ะเรา go inter นะจ๊ะ
ใช่ครับ แล้วนวัตกรรมตัวนี้เราก็มาทำ ในประเทศไทยนะครับ ก็คือใช้โครงสร้างระบบของออสเตรเลียทำให้มีความแข็งแรงคงทนเหมือนประเทศออสเตรเลีย ถ้าคุณเจี๊ยบรู้ก็คือทางออสเตรเลียเนี่ยภูมิอากาศเนี่ยก็จะเลวร้ายเหมือนกับประเทศเรา
ใช่เดี๋ยวร้อน
ก็คือเดี๋ยวร้อนร้อนก็ร้อนจัดมากเลยหนาวก็หนาวหนาวจัดมีฝนพายุลมแรงเหมือนประเทศเราเลย
ใช่ มีฝนตกชื้นเชิญอีก
ใช่ครับ เขาจะนิยมวัสดุที่ทำจากอลูมิเนียมเนื่องจากมีความทนทานทุกสภาพอากาศเราก็คล้ายๆกัน <laughs> เราก็แดดร้อนจัดเหมือนกันครับผมฝนก็ฝนหนักเราก็เลยนำนวัตกรรมนี้มาผลิตในประเทศไทย
ใช่ ซ่อมบ้านอีกแล้วเปลี่ยนประตูบ้านเป็นแสนเพราะน้องหมาขาสั้นนะจ๊ะเรียกฉันว่าคนรวยแต่ไม่รวยหนี้นะตอนเนี้ยอะค่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคะ
ครับ ได้ตัวอลูมิเนียมของเรานะครับนี่ตัวอย่างสีลายไม้แล้วก็ตัวเฟรมที่ค่อนข้าง
โอ
จะดูว่ามันจะค่อนข้างแข็งแรง้
นี่ทุกคนอันนี้คือแม้แต่อันนี้หรือตรงกลางก็คือเป็นอลูมิเนียมหมด
มีหลายแบบ ทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมครับทั้งบานเลยตัวเฟรม
คือเราไม่ได้มาแปะว่าเอ้ย ฉันเป็นอลูมิเนียมตรงนี้แล้วข้างในหลอกเหล็กไม่ใช่นะจ๊ะสอดไส้ไม่ได้
ใช่ครับไม่ ครับ ด้านในเนี่ยเราก็จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงคือไม่ได้เป็นกล่องธรรมดาเสาเนี่ยจะมีความหนาที่ค่อนข้างมาก
เสาก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกัน
ใช่ครับ
ว้าว
แต่ว่าไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมกล่องธรรมดาเราจะมีดีไซน์ที่บอกว่าเป็นนวัตกรรมจากออสเตรเลียเขาจะดีไซน์เรื่องการรับแรง
อ๋อเขาต้องปลอดภัยใช่ไหมคะก็คือของเราไปขายออสเตรเลียได้เพราะฉะนั้นปลอดภัยจ้ะ
มาแล้ว ใช่ เนื่องจากสินค้าของเราเนี่ยอย่างที่เห็นนอกจากเป็นประตูรั้วที่เป็น main product เราแล้วเนี่ยเราสามารถทำพวก facade รั้วระแนงทำ
เอามาดีไซน์สวยๆได้เลยอ่ะ
บ้านสมัยใหม่ ใช่ครับผมอันนี้ดูยกตัวอย่างนะครับเป็นบ้าน facade ที่เราทำไว้ติดทั้งบ้านนะครับเนื่องจากเรา
เมื่อกี้จะเข้าร้านมาแล้วร้านสวยมากทุกคนรู้ไหมว่าร้านที่เนี่ยได้ลงหนังสือ 60 กว่าเล่มทั่วโลกนะเพราะว่าดีไซน์สวยแล้วใช้อลูมิเนียมทำ
ครับ ใช่ ได้รางวัลดีไซน์ของตึกใช้อลูมิเนียมทำ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อนะคะไป
ไปดูกัน งานประตูรั้วข้างนอกครับ ประตูเนี่ยจริงๆเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะต้องโชว์ที่นอกหน้าบ้านนะครับ ตัวอย่างสีจริงเนี่ยอันนี้เราติดไว้นานแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ซีดไม่ลอกไม่ร่อน
ติดไว้ประมาณ 100 ปีแล้วอันนี้
ใช่ครับผม <laughs> ได้
<laughs> หยอกหยอกหยอกเฮ้ยแต่ว่ามันสวยมากอ่ะ
ฮะ
มันเหมือนไม้อ่ะ
ใช่อยู่อย่างนี้จริง ๆ เลยแล้วเราก็คนทำความสะอาดก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ฉีดน้ำล้างอย่างเดียว
ก็คือสามารถใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไล่ทุกอย่างได้หมดไม่ลอก
ฉีดได้เลยครับผม ได้ครับ
อุ้ยดีจังเลยแล้วนี่ดูดิ
เช็ดน้ำธรรมดาได้
ทุกคนดูมันเหมือนไม้จริงมากแล้วอยู่กับไอเนี้ยถ้าจะมองมาจะแยกไม่ออกว่ามันคืออลูมิเนียมอ่ะจะคิดว่าเป็นไม้
ใช่ เราก็จะออกรุ่นใหม่ๆมาเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูที่เห็นอย่างนี้เป็นเหมือนประตูธรรมดาแต่จริงๆแล้ว Louver Gate Design เนี่ยของเราเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ครับ
ทำอะไรคะ
ตัว slat เนี่ยเราสามารถเปิดให้เป็นอัตโนมัติสามารถเปิดปิดได้ตามที่ลูกค้าต้องการ
เฮ้ย เพื่อความเป็นส่วนตัวหรือว่าวันไหนอยากให้มีความโปร่ง
ใช่ เราอยากให้เฉียงๆนิดนึง มองตรงไม่เห็นก็ประมาณนี้ได้
โอ้
อย่างนี้
นี่คือเราเลือกองศาได้ถึง90 องศาเลย
เลือกองศาได้เลย 90 องศา หรือว่าจะตรง 180
เฮ้ย วันไหนฉันอยากมีประตูรั้วบ้านแบบทึบๆหรือวัน่ไหนอยากเปิดรับให้เห็นลำไรลำไรอันนี้เป็นได้ทั้งประตูรั้วประตูบ้านหรือว่าทำเป็นระแนงก็ได้เลย
ทึบเลยก็ได้ ใช ตอบโจทย์ ทำเป็นระแนงก็ได้ ลูกค้านิยมทำไปเป็นระแนงเปิดปิดได้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรออันนี้
ระแนงก็สามารถอย่างนี้ได้แล้วก็อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ประตูรั้วใหม่
อ๋อ
หลาย Z Gate Design ลูกค้าก็จะชอบตอบโจทย์ เพราะว่าตัวซี่ระแนงเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเลือกสีให้มันสลับกันคล้ายๆตัวเมื่อกี้แต่ว่าตัวนี้มันเป็นฝาตก แล้วก็เนื่องจากมันเป็นตัว Z ก็คือมุมมองเนี่ยจะเป็นลมผ่านได้แต่ว่ามุมมองมันจะเฉียงก็คือจะทำให้มองตรง
ถ้าเกิดมองด้านหน้าตรงเนี่ยจะ private เลยใช่แต่พอด้านข้างปุ๊บมีลมเข้าให้
จะไม่ค่อยเห็น ใช่รวมถึง ใช่ ลมเข้าแล้วก็มองได้ รวมถึงตัวระแนงเราก็สามารถขยับได้ตามที่ลูกค้าต้องการ เช่น ต้องการให้แคบหน่อยเราก็ทำได้ครับผม
โอ้สวยดีสวยดี
ที่สำคัญตัวเฟรมตัวนี้เราออกแบบมาใหม่ทำให้ทำความสูงได้ถึง 3 เมตร ประตูรั้วนะครับ 3 เมตรกว่า
ใครอยากได้แบบ private จัดๆก็นี่สูงท่วมหัวเลย
ใช่ ใช่ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นอลูเด็กเห็นลายไม้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเป็นอลูมิเนียมครับ พื้นอลูมิเนียมก็คือส่วนที่ออกไปโดนแดดโดนฝน
มันไม่ซีด
มันไม่ซีดมันไม่เป็นสนิมแล้วมันไม่ผุ
หัวก็ไม่กิน
คือถ้าใช่ถ้าเป็นพื้นทั่วไปก็อาจจะผุหรือต้องทำสี
อุ้ยนี่ดีมากเลยอ่ะก็คือถ้าเกิดสมมุติอ่ะใครทำเหมือนชานพักหรืออะไรเงี้ยแล้วที่มันต้องโดนน้ำท่วมเงี้ยไม่เป็นไรเลยเหรอคะ
ใช่ชานริมน้ำชานอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีเปลี่ยนไปเยอะน้ำท่วมไม่เป็นไรเลยครับคือแช่น้ำและหลังจากนั้นก็แค่ทำความสะอาด
อุ้ยอันนี้คือใช้ที่ฉีดแรงดันสูงได้ป้าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบพวกไม้หรืออะไรเงี้ยเนาะมันจะมีความแบบผุแล้วยิ่งอยู่ข้างนอกอะทำสีบ่อยมาก
ล้างน้ำก็คือใช้ได้เลย ใช่ได้ครับผมฉีดน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละได้เลย ใช่ ใช่โดนแดดโดนฝนก็อาจจะผุได้
เหล็กก็เป็นสนิม
เหล็กก็เป็นสนิมได้
เฮ้ยตอบโจทย์มากเลยอะทุกอย่างคือชีวิตจบได้ด้วยอลูมิเนียมจ้ะทุกคน
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไงที่บอกว่าเอามาทำเป็นระแนงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ลายมูจิใช่ทำเป็นระแนงได้เลยครับผม
สวยอะ
รวมถึงสามารถทำเป็นบานเปิดได้นอกจากระแนงอันนี้เป็นระแนง
ว้า
fix ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามารถกำหนดช่องไฟได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย
อันนี้ไงนี่ไง
ใช่อันนี้เป็นบานเปิด
แบบเปิดนั่น
เราสามารถเปิดแล้วทำให้เป็นเปิด auto ได้ด้วยคุณหมอ
ล้ำไปอีกโอ้
เราสามารถติดรีโมทเปิด auto ได้
เฮ้ยมันเท่มาก มันดูเป็นแบบระแนงที่แบบเปิดออกมาได้ ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำเป็นแบบเปิดเก็บของหรือว่าทำเป็นบานเก็บของก็ได้
ได้หมด
หรือว่าอยากทำเป็น
ใช่ครับ
facade ที่เป็นหน้าต่างแบบเปิดปิดให้
ใช่ภาษาสูงๆลูกค้าก็จะทำอย่างนี้กันเยอะไม่ต้องไปเปิดเอง
ไฮยะ
ฮะ
ประตูนี่ไงที่บอกว่าสูงขนาดนั้น
ตัวนี้ประตูเข้าบ้านครับจริงๆทำได้สูง3เมตรก็คือ
อันนี้มันกี่เมตรนี่ก็สูงมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็เกือบๆแล้วครับแต่ยังไม่ถึง3เมตรใช่
นี่ไม่ถึง3 เมตรเหรอ
ไม่ถึง3 เมตรใช่ฮะบานใหญ่เราทำได้แล้วก็เป็นบานทึบซึ่งทำอลูมิเนียมทั้งบานเราก็สามารถใช้คีย์การ์ดในการเปิดได้
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติคนที่เขาถามเผื่อคนดูที่ว่าเฮ้ยฉันมีแบบว่าไอ้แบนไอ้ตัวบานจับประตูเนี้ยของเราที่อยากใช้มันใช้คู่กับอลูมิเนียมของทางร้านได้ไหมหรือว่าต้องใช้ของทางร้าน
ครับ ปกติแล้วเราจะมี offer ให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีมาเองเนี่ยเราต้องดูว่าเข้ากับโปรไฟล์ประตูได้หรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
นี่ตัวอย่างครับผม
ขอจับน้ำหนักหน่อยค่ะ
อันนี้บานสูงนะครับ
ไม่อันนี้จะโดนอีกแล้ว คือการจะโดนอีกแล้วทุกคนบอกเจี๊ยบให้หยุดหน่อยทุกคน
<laughs> ได้ครับผม
ชีวิตเนี้ยเราจะต้องการอะไรอีกอะทุกคนชีวิตมันจะมีความหมายตรงไหนถ้าเราอยากได้สิ่งที่เราอยากได้แล้วมันไม่ได้อะเราจะอยากได้มุ้งลวดอันเนี้ยพอจะคิดถึงมันทุกวันข้าวก็กินไม่ลงนอนก็นอนไม่หลับดูทีวีก็ไม่สนุกอยากได้มุ้งลวดอันเนี้ย <laughs> คือวันนี้เรามาดูประตูบ้านกันไม่ใช่หรอแต่เขาดันมีสิ่งนี้เว้ยมันเป็นสิ่งที่เจ๊กับน้องเดียกำลังตามหามานานแต่ว่าโชคชะตาลิขิตให้เราต้องเสียเงินอีกแล้วเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่าไอ้มุ้งลวดบ้านเจ๊มันมีปัญหายังไงอันนี้คือบังเอิญจริงๆนะคือไม่ได้รู้มาก่อนว่าเขามีผลิตภัณฑ์นี้ของ Alufence แล้วคือแบบจะมาดูประตูรั้วแต่พอเล่าให้เขาฟังว่าปัญหาที่บ้านมีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วดูดิมันดันมีอันเนี้ย เฮ้ยใครไม่ซื้อก็บ้าแล้วอันเนี้ยคือมันเป็นแบบว่าเลื่อนไปเลยอะ เฮ้ย ทำไมเราต้องมาเจอตอนนี้ตอนที่เรากำลังจะเสียเงินหลายอย่างดูดิ พี่เดีย เราอยากได้อันนี้จริงๆอ่ะเราไม่ทำเพื่อใครนะเราทำเพื่อครอบครัวของเราสองคน ซื้อนะซื้อนะซื้อแหละ เอาเลย เอาแล้ว ทุกคนมาแล้วแบบอยากได้ทุกอย่างเลยสีนี้ก็อยากได้แบบนี้ก็อยากได้แต่ใจเย็นๆใจเย็นแล้วนะประตูบ้านเธอมีประตูเดียวเอาได้แค่อันเดียวเท่านั้นแล้วก็เลือกจบที่สีขาวนะทุกคนแล้วก็เป็นแบบ White Sahara แบบไม่ใช่อัน gloss เนาะเป็นแบบนี้จะว่าเหมาะกับบ้านจะดีแต่จะดันได้มุ้งลวดเพิ่มแต่ว่าอาจจะอยู่ใน EP หน้านะทุกคนแต่ว่ามันเลิศจริงอันนี้เป็นนวัตกรรมที่จะตามหามานาน รอดู ทะแดนทุกคนประตูรั้วบ้านเจี๊ยบเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก ถูกใจสุดๆ ดีใจมากๆที่ตัดสินใจเลือกทำประตูกับ Alufence ดูดิ ทุกคนมันเนียบมากอ่ะ มันเนียบมาก คืองานพอมันเป็นอลูมิเนียมเนาะแล้วเขาใช้วิธีทำสีแบบพ่นอ่ะจะว่ามันละเอียดแล้วมันได้ความ texture ด้วยดูดิ แล้วลองคิดดูดิว่าประตูรั้วของเจ๊ยบเนี่ยสีจะสวยอย่างนี้ไปอีกเป็น 10 ปีอะ
แล้วเรื่องการดูแลหลังการขายของ Alufence เขารับประกันการติดตั้ง 1 ปี และรับประกันสีถึง 10 ปีเลยนะ ก็คือสบายใจได้เลยว่าเราจะมีประตูสวยๆ แบบนี้อยู่กับเราไปอีกนานๆเลย
มันเลิศนะ ถ้าเกิดเป็นแบบประตูเหล็กอะคิดดูดิใช้มาไม่นานเท่าไหร่ก็สนิมขึ้นแล้วประมาณบ้านจะปลูกเกือบเข้าปีที่ 5 อย่างเงี้ยก็ต้องรื้อทำใหม่หมดแล้ว อันนี้คืออยู่ยาวๆไปเลย นี่ขอโชว์นิดหน่อย ดู มี soft close ด้วย ประตูสมมติจะกดปุ๊บ ส่วนใหญ่ประตูเขาก็มีเซ็นเซอร์ใช่ไหม อันนี้ทดสอบให้ดูว่าเชื่อใจได้ นี่ จะไม่ได้กดนะ เขาระวังให้เองอะสมมติดูนะ หมาวิ่งมาชึบไม่กลัวโดนทับ เสียงเบามาก เสียงปิดประตูที่เบามาก เพราะว่าประตูเขาน้ำหนักเบาไง ถ้าใครได้เคยได้ยินประตูบ้านอันเก่าของเจี๊ยบนะ เสียงดังสุดๆจ้ะเพราะว่าเป็นเหล็กดังคุงคังคุงคังคุงคังแล้วมอเตอร์ทำงานหนักมาก อ้าวตากล้องอดเข้าบ้านละอ้าวปลอดภัยเละเข้ามาบ้านจ้ะ เข้ามาบ้านจ้ะ เดี๋ยวตากล้องจะไม่ได้เข้าบ้านนะจ๊ะ นิ่มนวลสุดๆอะนิ่มนวลกว่าที่น้องเดียพูดจากับเจี๊ยบอีกอะเธอชื่ออะไรอะเราคบกันได้ไหมอะฉันชอบความอ่อนโยนและนิ่มนวลของเธอมากอะแต่เรามีแฟนแล้วเราเสียใจที่เราคบเธอไม่ได้ เอาเป็นว่าเจี๊ยบดีใจมากๆที่ได้ประตูสวยถูกใจปลอดภัยฟังก์ชันดีขนาดนี้นะคะ คืนนี้เราจะเอาเตียงนอนมาวางตรงนี้เลยเพราะเจี๊ยบอะจะมานอนดูประตูเปิดปิดทั้งคืน ขอเตียงหน่อย เอามาหน้าบ้านเลย